ล้อนะครับใส่ชุดล้อ เดี๋ยวเราไปวิ่งบนถนนกัน ลมแรงด้วยในนี้ su30ใส่ชุดล้อนะครับอันนี้ของจังหวัด สกลนครนะครับ
ลูกค้าจ่ายเงิน
ลำนี้โอนเงินมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทดสอบบินให้ก่อนส่งนะครับ มองเห็นไหมไกลไหม เดี๋ยวขึ้นไกลปะ ไงดีวะ มองเห็นอยู่มั้ง
ร้านเราไม่ต้องกลัวว่าไม่จัดส่งนะคะแต่แค่รอตามคิวค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้ 100% ค่ะ
ครับลงแล้วนะครับ โอเคครับผ่านนะครับ โอเคครับลำนี้ก็ผ่านไปด้วยดีครับ
สนใจติดต่อได้นะคะที่เพจเครื่องบินเล็กกำแพงเพชร
สนใจติดต่อได้ที่ร้านหนึ่งRCกำแพงเพชรนะครับมายืนอย่างนี้ดิ ยืน สนใจติดต่อได้ที่ร้านหนึ่งRCกำแพงเพชรนะครับมาอยู่ตรงหัวกล้องนี้ <laughs> จะได้พูดทีเดียว สนใจติดต่อได้ที่ร้านหนึ่งRCนะครับ su30ชุดพร้อมบินนี่อยู่ประมาณ 5,100 นะครับลำเปล่า 1,000 บาทนะครับ ไม่งั้นสนใจจะดูคลิปก็เข้าไปที่ YouTube นะครับร้านหนึ่งRCกำแพงเพชร หรือใน TikTok ก็มีนะครับ หรือเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจร้านหนึ่งRCกำแพงเพชร หรือสั่งซื้อได้ที่ Facebook แก้วใจ
หรืออีกเพจหนึ่งนะคะจะเป็นเครื่องบินเล็กกำแพงเพชร 1 RC Shop ค่ะ
ครับเบอร์โทร
0877312283 แล้วก็ 0636346 235966 ค่ะ
โอเคครับ ที่ลมมันแรง บินจะตีลังกา